สวัสดีค่ะ วันนี้ติ๋มมาเมมีเมนูมานำเสนอนะคะ ผัดเผ็ด อ่าสามหมูสามชั้นนะคะ ใส่เห็ดผึ้งหวานนะคะ ต่างแดนนะคะ อ่าสูตรทำเองเนาะลองมาดูกันว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างแล้วจะอร่อยขนาดไหนมาดูวิธีการทำกันเลยจ้า ส่วนผสมก็มีหมูสามชั้นนะคะ หมูสามชั้นเนาะ ติ๋มหั่นแล้วนะคะ หมูสามชั้นแบบนี้นะคะ เป็นหมูสามชั้นแล้วก็พริกแกงนะคะพริกแกงพริกแกงติ๋มตำแล้วนะคะพริกแกงเนาะ พริกแกงแล้วก็ เห็ดผึ้งหวานนะคะ เห็ดผึ้งหวานที่ติ๋มต้มแล้วเนาะ เอาแช่ในตู้เย็นนะคะ ต้มแล้วเนาะ นี่นะคะ มีเห็ดผึ้งหวานนะคะ แล้วก็พริกแกงนะคะพริกแกง แล้วก็หมูสามชั้นนะคะ มาดูวิธีการทำเลยจ้า มันลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เอาพริกแกงลงไปเลยนะคะ เอาพริกแกงลงไปนะคะ นี่นะคะพริกแกงลงไปคั่วเลยนะคะ เบาไฟนิดนึง คั่วให้หอมๆเลยนะคะ เติมน้ำลงไปเล็กน้อยเนาะ แล้วก็เอาหมูสามชั้นลงไปเลยนะคะ หมูสามชั้นเนาะลงไปเลยนะคะ คนให้ทั่วเลยเนาะ ติ๋มจะมาดัดแปลงเอาเนาะลองมันต้องมันก็ต้องต้องแกงได้นะคะ หมูสามชั้นกับเห็ดผึ้งนะเนาะไม่ต้องเฉพาะต้องแกงลาวเนาะ นี่นะคะ เห็ดผึ้งมันสุกแล้วนะคะเราต้มแล้วเนาะอันนี้ก็รอให้มันเดือดแล้วก็ปรุงรสเลยนะคะ ปรุงรสตามใจชอบเนาะ ถึงจะเอาผงนัวใส่ลงไปเนาะ ผงนัวประมาณสองช้อนไป นะคะผงนัว พริกแกงติ๋มใส่เกลือแล้วนะคะเกลือตำแล้วเนาะติ๋มจะไม่ใส่เกลือติ๋มจะไม่ใส่เค็มอีกเนาะ เริ่มหอมแล้วนะคะนี่สามชั้นเนาะ รอให้เดือดนะคะ พอนั่นเสร็จแล้วเนาะปรุงรสอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่ อันนู้นอันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะติ๋มก็จะใส่อ่าน้ำมันหอยนิดนึงนะคะ ใส่น้ำมันหอยลงไปเนาะ แล้วติ๋มก็จะใส่เห็ดผึ้งเลยนะคะเห็ดผึ้งเลยเห็ดผึ้งหวานลงไปเลยนะคะ มันจะเป็นน้ำเนาะใส่ลงไป เสร็จแล้วก็คนเลยนะคะใส่ผึ้งหวานเห็นไหม เห็นไหมอร่อยน่ากินมากเลยใช่ไหม เพื่อนๆลองทำดูนะคะเนาะ สูตรต่างแดนนะคะ ผัด เผ็ดนะคะ เริ่มน่ากินแล้วเนาะ นี่นะคะ กำลังร้อนๆเลยเนาะ เสียง เดือดเลยนะคะ มาเสิร์ฟกับข้าวสวยๆร้อนๆเลยนะคะ มาดูกันนะคะ ปากหม้อจะไม่สะอาดนิดนึงเนาะ เพิ่มความอร่อยนะคะ มันไม่ <laughs> พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ แกงเห็ด แกงเผ็ดสามชั้นใส่เห็ดผึ้งหวานนะคะ หอมๆเลยนะ มาเสิร์ฟกันเลยจ้า ข้าวสวยเห็นไหมคะ ควันกุยเลยนะคะ ร้อนๆเลยนะคะ ข้าวสวย ร้อนๆเนาะ เดี๋ยวเรามาตักแกงเห็ดใส่เนาะ ตรงนี้เนาะ แกงเห็ดติ๋มนะคะ ข้าว ตักแกงเห็ดใส่เลย นี่นะคะ แกงเผ็ดหมูสามชั้นนะคะ ใส่เห็ดผึ้งหวานนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วเนาะ เพื่อนๆมากินเลยค่ะ มากินกระติ๋มเนาะ คือน้ำลายเลยนะคะ นี่นะคะ น่าอร่อยมากเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เมนูนะคะ เมนูติ๋มนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามติ๋มด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปเนาะ